วันนี้จะมาตำน้ำพริกน้ำปู
<laughs>
โอ้นี่เน้นน้ำพริกเน้นผักครับนี่แต่มันอร่อยนะครับเนี่ยน้ำปูพี่น้องอืมแล้วก็จำมือนี่พี่น้อง อืม สุดยอดภูมิใจเสนอของมือนี่แพงแน่นอน มาแล้วสวัสดีนะครับครัวลุงเด่น Family ครับพี่น้องดูดูข่าวอ่อนๆนี่ มีเมนู หลังสงกรานต์เนี่ยกินเนื้อกินซีฟู้ดกินปลากิน ไก่มาเยอะแล้ววันนี้มีเมนูเด็ดแบบเหนือๆครับวันนี้อ่าจะมานำเสนอให้ชิมวันนี้นี่ ดูผักกรูดโอ้สวยมากดูผักกรูดนี่มัดมัดห้าบาทเองครับเนี่ย
โอ้ได้เยอะเนาะ
โอ้ได้เยอะเลยวันนี้ จะมาตำน้ำพริกน้ำปู โอ
<laughs> อาหารเห้นือเลยเจ้าวันนี้
นี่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  ถ้าคนใต้ก็กินน้ำบูดูใช่ไหมครับคนเหนือก็กินน้ำปูครับวันนี้
อืม โอ้หอมหอม
อืม ตำน้ำพริกน้ำพริกน้ำปูผักหนึ่ง
ค่ะ
รับรองอีปีอีหน้าอีป้าอีอาอยู่ต่างประเทศนะหันไซนี่ป้าเดี๋ยวลุงเด่น
<laughs> น้ำลายไหลเยอะเยอะเลย
ตายแน่นี่นี่นะนี่วันนี้ตำน้ำพริกน้ำปูครับมีพริกก็ อ่าพริก กระเทียมหอมแดงเดี๋ยวเดี๋ยวพูดที่ไปที่มาของน้ำปูแป๊บหนึ่งน้ำปูนี่คือ คนเหนือทุกหลังคาเรือนต้องมีน้ำปูนะครับใช้ปูนาแท้ๆเนี่ยมาตำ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  แล้วบีบเอาแต่น้ำของเนื้อปูออกมานะครับแล้วก็มีตะไคร้มีสูตรสมุนไพรแต่ละบ้านไม่เหมือนกัน
<laughs> อ่าฮะ
แล้วก็เอาไปเคี่ยวไฟ
โอ
เคี่ยวทั้ง้ข้ามคืนนะครับเคี่ยวจน
จะมันดำเหรอ
จากน้ำ จากน้ำจนมันเป็นมาเหลือเป็นก้อนอย่างเงี้ยนี่คือที่มาของเนื้อปูครับเป็นน้ำปู
ปะโท
อืมแล้วคนเหนือก็เอามาตำน้ำพริก
อืม เจ้า
กินกับผักลวกผักนึ่ง ป้าทุกไปน้องข้าวเหนียวจ้ำเข้าไป มีมีหมูย่างหน่อยหนึ่งมีแคบหมูมีอะไรนิดๆหน่อยๆแก้มนะโอ้โห
เออ
แล้ววันนี้ปลาตะเพียนด้วยตัวหนึ่ง
<laughs> อ่าปัดส้มค่ะ
ปลาปลาตะเพียนนี่จะหมกหรือว่าจะเอานึ่งด้วยกัน นึ่งหมดเลยไหมเนาะ
อืมย่าง
อืม
นึ่งเหรอย่างจะหอมเด้อลุงเด่น
นี่ นี่เดี๋ยวเราก็จัดเรียงใส่มะเขือเข้าไป ใส่มะเขือ
ใส่มะเขือ
อันไหนที่มันสุกยากๆใส่ก่อน นี่ ใส่ อะไร
<laughs> ใส่ขิงเออไม่ใช่ใส่
คาคาอ่อนแล้วก็เดี๋ยวเอาปาดอันนี้เอามีดมาปาดอันนี้ใส่เดี๋ยวไปเอามีดแป๊บนึง
ข่าอ่อน จ้ะ
นี่ ใส่ข่าอ่อนลงไป กระหล่ำปีนี่นึ่งมาแล้วหวานดีนักแลกระหล่ำปีกรอบมากพี่น้อง นึ่งกระหล่ำไปด้วย มันหวานดีนะครับเนี่ย
วันนี้เมนูแบบบ้านๆเลยเนาะ <laughs>
มันบ้านเลยเราวันนี้ ใครพี่น้องอีสานห้องที่ไม่เคยกินหรือว่าอาจจะไม่ถูกปากก็มีแจ่วบอง กินกับแจ่วบองอีก
อ๋อเจบองเจบองเจ้านี้อร่อยนะ
แจ่วบองยายทิพย์อีก
อืม
อันนี้ สุกสุกง่ายเราใส่ทีหลังอันนี้
ค่ะ สุกง่าย
อันนี้รู้ไหมยอดอะไรเนี่ย
ยอดมะระเหรอ ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้อันนี้นึ่งอร่อยแกงใส่ปลาแห้งก็อร่อยอันนี้แกงใส่ปลาก็อร่อยแล้วผักกูดนะ มาละสิบบาทมั้งเนี่ยสิบบาท แล้ววันนี้
เออ
น้ำพริกน้ำปูกินกับสตอครับพี่น้อง
ปาดเจ้า
<laughs> อ่า ปลาปลานี่มันไม่มีใบตองอ่ะจะปิ้งเลยเหรอเสียเวลามั้ง
<laughs> อ่ะ
นี่งอมั้ง
นึ่งๆก็ได้แล้วแต่ลุงเด่น
นี่ก็เดี๋ยวเอาใบตองหน้าบ้านมาแป๊บเดียวอ่ะเดี๋ยวนึ่งผักเลยครับพี่น้องนึ่งผักนึ่งปลากันตอนน้ำพริกน้ำปูเดี๋ยวผมเอาพริก กระเทียมหอมแดงไปย่างไฟไปหมกไฟหอมๆแล้วมาตำน้ำพริกกินกัน
จ้า
เหมาะแน่นอนพี่น้องนึ่งผักเลย เดี๋ยวกินข้าวกินน้ำพริกน้ำปูด้วยกันพี่น้องเนอะนี่นะควันกำลังขึ้นแป๊บเดียวเดี๋ยวปลาส้มนั้นย่างเอาเนาะ
ยาวค่ะเตรียมใบตองมาแล้ว
เออ เออนี่แบบปลา ย่างหอมๆแล้วก็มี มีจิ้นปิ้งนะครับอ่ากินกับน้ำพริกน้ำปูนี่มันต้องมีจิ้นปิ้ง
มาเลย
อย่างหมกเลยหมกปลาส้มครับ
ตองหนาไปไหมสามชั้นเลย
พอดีพอดีย่างไฟอ่อนๆไปให้มันสุกไปข้างในไม่ต้องเอาแบบไหม้ ปลาตะเพียนตัวสี่สิบบาทครับตอนนี้เขาเขาหมักมาเรียบร้อย
นี่ มาแล้วใช่ไหม ปลาสมเลย
หมกใบตองเนี่ยหลังสงกรานต์มันต้องกินประมาณนี้ครับนะอย่าเอ้ยนี่กินน้ำพริกมาสามวันสามวันแล้ว กินน้ำพริกตาแดงพักละพักผมเห็นย่ากินอะไรก็อยากตามนี่ย่าบอกตำน้ำพริก ตำน้ำพริกห้าแห้งตำน้ำพริกปลาสลากแห้งครับตำน้ำพริกตาแดงคนเมือง นี่หมกหมกเลย
หมูห่อไม่เป็นนะเอาตามนี้แล้วนะ
นี่ อืมนั่นแหละตามนั่นแหละ
โอ้
เมื่อคืนเชียงรายฝนตกหนักมากครับเมื่อคืนนี้ หนักหนักรุนแรงเลยแหละเมื่อคืนนี้
ปลามันไม่ได้มั้ง
พอมันได้ย่างพอแล้วแหละเดี๋ยวเราจะได้ย่างพริกย่างอะไรเดี๋ยวเราจะได้ตำน้ำพริกกันต่อนี่เราจะเอาไป น่าจะเอาไปใส่อบลมร้อนดีกว่าถ้าย่างก็อาจจะ
ช้า
ช้าไปหิวข้าวแล้วนะหม้อนี่เดือดแล้วครับผักใกล้สุกแล้ว
พริกกะเหรี่ยงพริกอะไรเนี่ย
อันนี้พริกชี้ฟ้าแดงพริกพริกอันนี้นะครับเอาทำน้ำพริกน้ำปูอร่อยสีสันมันก็ดูดีแล้วก็แต่มันอาจจะเผ็ดหน่อยนะครับเพราะว่า พริกหน้าแรงแต่ก็ใส่หอมแดงใส่กระเทียมเยอะๆมันจะอร่อย ตำน้ำพริกน้ำปูพี่น้องเดี๋ยวถ้าผักใกล้สุกเราจะเอาผักนี้ใส่เดี๋ยวดูก่อน ดูนี่พี่น้อง นึ่งนอคาเฮ้ยพี่น้องเอ้ยอยู่ญี่ปุ่นอยู่เกาหลีนะอยู่ อเมริกาอยู่รัฐนี่นะเห็นเมนูนี้รับรองเดี๋ยวเราเรียนตามน้ำพริกน้ำปูมกันพี่น้องเหมาะครับ ของกินแบบเมืองเมืองครับนี่ก็คอหมูย่างเหลือเมื่อคืนหน่อยหนึ่งพอดีแหละ เน้นน้ำพริกเน้นผักครับนี่ อันนี้ก็มีปลานึ่งเอ้ย ปลาย่างปลาตะเพียนแล้วก็อันนี้สำคัญที่สุดเช้านี้กินแบบง่ายๆนี่หมึกสั่งมา หมึกแห้งอันนี้หนวดปลาหมึกครับ ออกมาจากช่องฟิตนะครับสีเลยเป็นแบบนี้ คือเอาออกมาจากช่องฟิตครับ คือพอเวลาผมไปซื้อเห็นเขาเอาใส่ในช่องฟิตไว้ผมก็เลยใส่ฟิตไว้ครับ อันนี้ปิ้งกินกับข้าวต่อ โอ้เหมาะเหมาะพี่น้องเดี๋ยวรอ ปลารอเนื้อเราแป๊บหนึ่งรอผักเราแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวได้กินข้าวด้วยกันพี่น้องอืม นะครับพริกกระเทียมหอมแดงเราย่างมาเรียบร้อยแล้วย่างด้วยเตา นะแล้วก็ อันนี้ก็น่าจะได้ที่ละ โอ้ ผักอะไรที่มันสุกนี่ใส่หน่อย
อืม
นี่ใส่เลย ถ้ามีชะอมใส่ชะอมอีกนะครับ เหมาะ ผัก
ชะโออ๋ออ๋อเนาะ
ผักกูดไม่ต้องใส่หมด เดี๋ยวกินไม่หมดอ่ะ
ที่จริงไปแกง
เพราะมันเหลืออีกมัดหนึ่งเดี๋ยวเผื่อไว้แกง
อืมไปแกงอร่อยนะเนี่ย
ครับแกงส้มใส่ปลาช่อนใส่ ใส่ปลาดุกกระลำครับ
ครึ่งนึงเนาะ
ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง นี่พี่น้องดู อู้ นี่แหละอ่ะ
อ่าปิดไฟอีกนิดนึง
อีกนะเดี๋ยวไปเอาครกมาเลยตำน้ำพริกโรงเรียนจะโชว์ฝีมือเองตำน้ำพริกน้ำปูสูตรนี้ทำง่ายๆเลยนะขอให้มีน้ำปูแท้
ค่ะ
เพราะน้ำปูขายตามตลาดเยอะมากไม่รู้ว่าไปเอาปูมาจากไหน
<laughs>
แต่ไม่ต้องสั่งโรงเรียนนะครับน้ำปูนี่มันมัน
มันทำยากมันไม่ค่อยมี
มันหายากไม่ใช่ทำยากคือ หามันไม่พอส่งครับปีหนึ่งมันก็จะได้ปลูกสองกระปุกเอง ก็เอาพริกนี่แหละ โบ นี่มันพอแตก บางบ้านนี่เขาใช้พริกแห้งแล้วก็เอาน้ำปูใส่แล้วกินกับผักขี้เหล็กลวกครับ ผักขี้เหล็กลวกลวกให้มันหายขมหน่อยๆแล้วเขาก็เอามากินกับน้ำพริกน้ำปูเวลาไปให้ไปสวน
อ๋อ
เหมาะพี่น้อง
นี่ เผ็ดเผ็ดเผ็ดเลยมันอร่อย
มันมันจะได้มันไม่ได้จ้ำกินเนื้อมันนะครับมันจะจ้ำแค่ได้กลิ่นของน้ำปู
ค่ะ
ได้ที่แล้ว น้ำปูแต้พี่น้องดู เค็มๆนี่
ปาดโท <laughs>
น้ำพริกน้ำปู ต้องเอาหลังช้อนตักอย่างนี้นะครับมันจะได้เวลาเอาลงมันจะได้ลงง่ายเห็นไหม โอ้สวรรค์ของสวรรค์บ้านทุ่งเลยนะครับพี่น้อง นี่หอมหอม
ค่ะใครดูคลิปนี้ที่อยู่ต่างประเทศนี่ต้องบอก
เอฟซี
แม่ส่งน้ำปูมาฮื้อจิ้ม
คน ตามด้วยผงนัวนิดหน่อย
<laughs> ค่ะ หนูขยากินน้ำป
น้ำปลาดีน้ำปลาน้อยหนึ่ง
ู
แค่นี้แหละครับ
ค่ะอ๋อ ง่าย
ง่ายๆเลย มันอยู่ที่น้ำปูขั้นตอนในการทำน้ำปูก็ สองวันแล้ว
ๆค่ะ
นายจะตำนายจะเคี่ยวอู้หอมพี่น้อง
แต่แต่แต่หน้าตามันก็อาจจะดำๆเลยเนาะ
เออแต่หน้าตามันก็จะดูไม่คนคนภาคอื่นดูกับ อะไรอ่ะ
กินอะไรกัน
ปลาร้าก็ยังว่าสีสันไม่ดูไม่ดีนะมาเจอน้ำปูอีก
อ่ะใส่ถ้วยแล้วค่ะ
ไปไม่เป็น นี่
อืม
เดี๋ยวข้าวเหนียวจ้ำครับพี่น้อง จ้ำพอเลิศเลยเนอะ
แต่รสชาติมันอร่อยจริงๆนะน้ำปูเนาะมันหอม
เออ
มีกลิ่นของเขา
ก็กว่าจะได้ปูมัน อันนี้หมดปูนาไปประมาณสัก
สอบหนึ่ง
ถังสีนั่นแหละนะครับเนี่ยกว่าจะได้เงินนี้
ได้ไหม ถังสี
นี่ นี่พี่น้องดู อ่าหมูย่างเรียบร้อยน้ำพริกน้ำปูเรียบร้อยไปเอาผักมาเลยทีนี้ สีสันคนที่อื่นจะมองจะดูน่ากินไหม <laughs> แต่มันอร่อยนะครับเนี่ยน้ำปูพี่น้องข้าวเหนียวจ้ำไป อืมดูมาชูผักหน่อย โอ้เทเลย เขาเอาคีบออก
ขอเจ๊คีบได้ไหมคะ
ได้ได้คีบแต่ทีละอย่าง
ผักนี่ออกก่อน
ผักผักกรูด นอกจากจะผักกูดนึ่งนะครับผักกูดสดอย่างนี้ก็กินได้อร่อย
อู้
อันนี้ยอด
ผักอะไรเนี่ย
จำชื่อไม่ได้ป่ะยอดมะระมั้ยยอด ฟักยอดแฟงอะไรสักอย่างนี่แหละแล้วก็มีผักหลายๆอย่างนอคา มะเขือพวง
จ้ะ
อู้มะเขือหวานนึ่งๆนี่ ว้าโทพี่น้องเฮ้ย
<laughs> มาเด้อจ้า เอฟ ซี ค่ะมากินข้าวกับน้ำพริกน้ำปูจ้ามื้อนี้
อืมนี่มาดู
<laughs>
หมึกเอ้ยหมึกแห้งก็มีหมูย่างพริกน้ำปู
จ้า จ้า
ผักนึ่งหลายๆนี่แหละสวรรค์บ้านทุ่งของแท้ภัตตาคารบ้านทุ่งเลยแหละวันนี้
อาหารบ้านๆกินแล้วก็
บ้านๆนะ
อุ่นท้อง
เมื่อคืนฝนตกหนักมากครับอีกวันสองวันคงจะได้กินต้มอึ่งละ
แมน
อ่ะเดี๋ยวเอากล้องมาตั้งชิมพร้อมกันเดี๋ยวเดี๋ยวเรนจะโชว์ชิมน้ำพริกน้ำปูกันว่าเวลากินกินแบบไหนเดี๋ยวรอดูนะครับ โอ้เมนูวันนี้ ยิ่งกว่าไปกินภัตตาคารอีกนะวันนี้เมนูวันนี้
มีหมกปลาส้ม
มี มีหมกปลาหมกปลาส้ม
โอ
โอ้โหดูควันออก
้
สวรรค์บ้านทุ่ง
ลุงเด่น
ของแท้
ลุงเด่นหยับถาดมากลางๆได้ไหมเอ้ยมันจะได้ balance หน่อย
เดี๋ยวจะชิมให้ดูเฉยๆยังไม่ได้ตั้งกล้องกินเวลากินน้ำพริกน้ำปูครับมันต้องเข้าคำใหญ่ๆแบบนี้
จ้ะ
นี่เอาข้าวเหนียวนี่แหละเช็ดช้อนลงไปก่อน น้ำปูที่มันติดอยู่ช้อน นี่ แล้วก็จำมือนี่พี่น้อง อืม ดูนี่ครับหน้าตาน้ำพริกน้ำปูอย่างนี้เลย
แบบนี้เลยนะ
เป็นอย่างนี้
ป้า
อื
ดโต้
ม ใครรู้ว่าหิวข้าวแน่วันนี้นะ
<laughs> นะ
จะกินหมูย่างกินเนื้อย่างมันก็กินสงกรานต์แล้วอ่ะ
<laughs> กินอาหารทะเลก็กินสงกรานต์แล้วนะ
อืมอืม หมูย่างคำหนึ่ง แล้วก็อืมหน่อขา
หน่อขาอ่อน
หน่อขาแถมต่างจังหวัดบ้านเราเนี่ยเขาหัวมาอย่างนี้เลยนะ
จ้ะ
อืม เขาขุดดี ถ้ามิ้น เดี๋ยวชิมดู อืม น่าจะน่าจะแพงอ่ะอาหารมื้อนี้ สุดยอดแล้วแต่ สุดยอดภูมิใจเสนอ
อืม
ของมื้อนี้แพงแน่นอนอืม อืม คำต้องคำใหญ่ๆอย่างนี้เลย
ค่ะ
อืม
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 จำลงไป
อืม
โอ
อืม้
ยดำ <laughs> ถึงดำก็อร่อยนะคะ
นี่ดำปื้ดปื้อ อืม
อึ๊บอืม
อืม ร้อน
<laughs>
ผักกูดหน่อย อันนั้นก็ยากถึงเข้าไป
อืม
โอ้โห ไม่ต้องกินหมูก็ได้ครับกินแค่นี้แหละ อืม
อืม
อืมอร่อยเดี๋ยวกินปลาให้พวกคำหนึ่ง
ค่ะ
อืม
อืม มันร้อน <chuckles>
อืมหัวร้อน
อืม <chuckles>
ห้อนก็แซ่บพี่น้องเลยเอามา
อืม นี่ปลาส้มค่ะ
ปลาตะเพียนนี่ก้างเยอะนะครับแต่ว่าเขาเขาบังมาให้ละนี่เวลากินนี่ อืม ดูก่อนออกอ่ะเขาก็ห้อนปลาก็ห้อน อืม พอดีออกเปรี้ยวๆหน่อยๆ
ค่ะ
อืม ตั้งกล้อง กินข้าวด้วยกันครับสตอตัว สตอข้าว ไปกินที่สงขลากับคุณสอนนะเขาเอาเผาไฟเลยนะสตอเผานี่อร่อย กินสตอ กับตำพริกน้ำปู จำด้วยหมูย่างหนึ่งชิ้น มาเด้อพี่น้องเฮ้ยมาครับ จำมือจำมือเข้าไป อืม
อ่ากินด้วยกินด้วย <chuckles> ขอข้าวแน่
เหมาะขนาดวันนี้
ขอกระติบข้าวแน่
อืม เหล่าส้มกับเหมาะ มะเขือพวง
อ่าไปทางลุงเด่นเลยกิน อ่ะยกไปยกมา ซิมมากินก่อน หืม นี่หยัง
ฝนตกหนักเมื่อคืนนี่ อร่อย
ร่มกับห้างฝนก็ตกห้าง
ลมแรงมาก ว่าจะไปดูสวนอยู่มะม่วงยายเหลือเปล่านู่น
อืมน้ำปูอร่อย หอม
ก็กินก็ ต้องค่อยๆกินกินแบบนี้อย่ารีบแล้วก็ เน้นผักหนักๆพี่น้อง เป็นกับข้าวเช้าที่ perfect ที่สุดนะ ช่วงตั้งแต่ช่วงปีใหม่มาเนี่ย
ค่ะ
เป็นกับข้าวเช้าที่ ดูดีที่สุดละ
ถูกปาก
ถูกปากที่สุด ลองขาอ่อน อืม ของอยากตัวพัดลมอาจจะมีเสียงดังบื้อๆบ้าๆนิดหน่อยนะครับ ฮ้อน
อืมแบบแซ่บทุกอย่างเลย
ผักก็นึ่งก็โอเคเลย นี่ผักกรูด ดู
อืม
ผักกรูดนึ่งครับพี่น้องนี่นะ
อ๋อ
อืม
คือวางสั่น
กุ้ยหน่อยก็ได้ ส้มอรรถรส อืม นี่
อืมเนาะค่ะ
กุ้ยน้ำพริกน้ำปูให้หน่อย อือ
อืมเนาะค่ะก็สุดยอดเลยใหม่เนาะ
ลาบงัวกับลาบงัวด้วยวันนี้ ปีใหม่กินลาบมันละ อันนี้สุดยอด
อืม
เนาะ ปลาตะเพียน เปรี้ยวไปพอดีแล้วก็มาย่างใบตองหอมครับย่างใบตองแล้วหอมหอม อืม กินดู
แซ่บอ่ะ
อร่อยมาก เวลาเขาบ้างแล้วเขาเอาไปหมักแล้วเวลาเรามานึ่งก้างมันแบบนี้นะครับก้างเล็บมันจะไม่มีละลายไปแล้ว
อืม ก็ดีเลยเนาะมันสม
อืม
สมนิดๆไปทอด
พอดีเป๊ะเลยเนี่ย มะเขือพวง เล็กๆอย่างเงี้ย
กินปลาหมึกย่างเลย
เชียงรายอยู่ไกลทะเลเนาะหมึกย่างอย่างนี้ก็กินกับข้าวนะครับ ไม่ได้กินเล่นนะ คนเหนือนะเอามากินกับข้าวไม่ลำครับ อืม เข้ากันดี เหมือนพายุจะมาอีก อืมที่เราบอกว่า เราจะเดินทางกันนะครับ จะไปทัวร์อีสานออกทะเลเนี่ยก็ พอดี เอฟ ซี ทักมาบอกว่าเขาจะมีงาน บั้งไฟยโสธร อืม ที่จังหวัดยโสธรครับแต่ว่าเขาเริ่มเดือนหน้าพฤษภา ไอ้เราก็กะว่าเออถ้างั้นน่ะก็อยากคือผมอยากผมชอบดูอ่ะ ผมก็อาจจะไปตอนเดือนปลายปลายเดือนเมษาดีกว่า
ค่ะ
มันจะได้ถึงเดือนพฤษภาครับ ไปข้ามเดือนเลย ถ้าเราไปตอนนี้ มันอาจ
ไม่ไม่ทัน
อืมมันจะไม่ได้เห็น และอีกอย่างหนึ่งก็ ก่อนเดินทางก็ต้องดูพยากรณ์อากาศด้วยครับคือตอนนี้ทางอีสานก็มีพายุเนาะ ก็พอดีอ่ะ ไปปลายเดือนหน่อย ดีสักสี่สามห้าวันครับ
ทั่วอีสานเนาะ
อืม
แล้วก็ พาไปจันทร์หน่อยนะ <laughs> ขาดก็ได้เอาละ
ไปขับรถจากเชียงรายเนี่ยออกทางอีสาน ไปถึงอีสานใต้ไปถึงอุบลนู่นนะก็ออกไปทาง จันทบุรีต่อเลยออกไปทางภาคตะวันออกต่อยาวไปทางนู้นนะครับ ระยอง
เจ้าของสวนทุเรียนในเบิ้งก็ คอมเมนต์มาให้ไปกินได้เด้อ
เจ้าของสวนทุเรียนเขาขายทีได้เป็นสิบล้านนะเขาไม่รู้จักเราหรอก ไปซื้อกินเอาเดี๋ยวไปกินทาน
เอา ไม่เผื่อเลื่อนเลื่อนมาเจอไง
อืม เดี๋ยวเรา เคยไปปีก่อนแรก มีปีหนึ่งที่ไปอ่ะบุฟเฟ่สามร้อยห้าสิบบาทเนี่ย
อืม
กินเงาะกินมังคุดกินทุเรียน
เอาอย่างนั้นก็ได้
ไปหากินบุฟเฟ่
อยากไปเห็นอ่า
ที่เชียงใหม่ก็มีนะเขาบอกห้าเก้าเก้า
อืมเป็นหัว
บุฟเฟ่ทุเรียนเป็นหัวแล้วก็ เอ่อไม่ใช่มีแค่ทุเรียนนะก็มีอาหารมีแกงทุเรียนมีมีอาหารแบบเหมือนกับบุฟเฟ่ร้านอาหารอะ ทุเรียนก็เลือกได้เลย
เขาเป็นเมนูเกี่ยวกับทุเรียน
อืม
โดยตรงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อุ้นน้ำปูแซ่บดี
น้ำพริกน้ำปูวันนี้ได้ใจมาก ใส่น้ำปลาดีๆเข้าไปนิดนึงนะครับมันก็เค็มแบบพอดี
กินกับหมูย่างเข้ากัน แคบหมูอีกนึงเนาะ
อืม กินกับหมูย่างนี่จะเข้ากันที่สุดครับเอ่อสำหรับน้ำพริกน้ำปูนี่นะหมูสามจานสมเหมาะ ปิ้งไฟทั้งสว่าสว่า
<laughs> จับเหยียบตะเกียบพ่อ อะไร
น้ำพริกน้ำปู
จำซื้อนี่เอา
อืม
ไม่กินมะเขือแล้วเหรอลวกปากอ่ะ
อืมมะเขือนี่ทำร้ายมากเอาอยู่ เดี๋ยวละ ไม่เย็น
ไม่เยอะไม่เยอะจริง
อืม หวานหวาน
อืมอยากกินปลาตอนนะแต่ว่ามันเช้าอยู่อ่ะ
อืมเอาเลย ไม่ได้ไปไหนอยู่แล้ววันนี้ นี่เป็นสตอข้ามกลิ่นไม่แรง
จริง
ไม่มีกลิ่นเลย ไม่มีกลิ่นสตอแรงเท่าไหร่ มันก็กินกระถินอ่ะ อืม แต่เป็นสตอได้แท้อยู่
สตอสตอผัดกุ้งเนาะสตอ
กินกับขนมจีนน้ำยา
อืม
กินกับแกงใต้
ส้มตำ
ข้าวหมดยัง
เอาเลยนี่
ไม่อยากจะเปิดกระติกเดี๋ยว มันจะเย็น
นี่นี่เอากับอืม
ครับ ไม่วะ
อืมครับ
ปลาปู
ปลาหมึกไหม ปลาหมึกบะเค็มปลาหมึกอร่อย ปลาหมึกแห้ง
มีหลายวันนะ มีหลายครั้งนะที่ผมกินกับข้าว
เนี่ย
อืม
ตัวนึงนี่
ตอนกลางคืนบางทีไปไหนมาหิวๆไม่รู้กินอะไรก็
เปียกอิ่ม อืม
เอาใส่ไมโครเวฟเลยก็ก็มี ง่ายเลยใส่ไมโครเวฟเลยหรือว่าใส่ตู้อบร้อนๆ แป๊บเดียว มันก็ฟูบตัวลงมากินข้าวเหนียวอิ่มเลย น้ำพริกน้ำปูกับปลาหมึกแห้งครับ อืม อร่อยสุดในรอบตอนเช้านี่ในรอบเดือนนี้แหละก่อนปีใหม่มันอ่ะ
อืมอิ่มแซ่บ น้ำปูหามเอานี่ได้วะหามเอาทีมเด้อ
โอ้ย
กินได้อีกหลายวันอยู่
กินได้หลายวันอยู่ครับ
<laughs> อร่อยดี วันนี้พอดีเลยไม่ไม่ไม่เผ็ดมากแล้วก็ น้ำปูพอดีเนาะ
เราใส่หอมแดงเยอะ
น้ำปูไม่ขม
ใส่กระเทียมเยอะๆมันจะลดความเผ็ด
อืม
แล้วก็หวาน
มันจะหวาน
แล้วความหอมจากน้ำปู
ตอนเช้าน้องฝ้ายไม่ค่อยเท่าไหร่ <laughs> ลุงเดย์กิน
นี่ขนาดข้าวเช้า
ข้าวลุงเดย์มีหข่าวเช้ามีภาคก็ได้ ให้เรานี่ ต้องประมาณสักเที่ยง
แต่ตอนนี้ผมไม่กินก็ได้นะผมไปกินข้าวเย็น นานๆจะมีข้าวเที่ยง ผมอิ่มตั้งแต่ตอนเช้าอ่ะ แต่วันนี้กินอิ่มขนาดนี้ ตอนเที่ยงวันนี้พูดถึงไม่มีละ
ใช่ครับปกติลุงเด่นก็ไม่ค่อยกินข้าวเที่ยงอยู่แล้วเนาะ ก็คืออีกทีก็ตอนเย็นไปเลย แต่น้องฝ้ายนี่เที่ยง เย็น ก่อนนอน
อืมอร่อย อร่อยอร่อย
สุดยอดเลย
มันก็อิ่มเลยนะ
มันก็อิ่มสิเพิ่นก็ใส่ข้าวปั้นเหมือนใหญ่นี่เนาะ แบบ
เคยกินข้าวแบบรู้สึกว่า อิ่มแล้วแต่ยังไม่อิ่มอ่ะ
อ่าเพราะมันอร่อย
อ่า
อาหารมันถูกปาก
ครับวันนี้กินข้าวแบบ
อิ่มแต่ไม่
แบบอิ่ม
แต่ไม่อยากหยุด
แต่ไม่อยากอิ่มอ่ะ
<laughs>
ยังอยากจะกินอยู่นะ เดี๋ยวพักสักชั่วโมงสองชั่วโมงมากินอยู่อย่างเงี้ยสงสัยได้กินข้าวเที่ยงอยู่
อย่างเงี้ยมัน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 ย่อยง่ายแล้วก็มันกินแล้วมันก็ ไม่เสียสุขภาพเนาะ
อืม
มันเป็นผัก
สมุน สมุนไพรทั้งนั้นเนาะ
อืม
ยอดอ่อนๆอย่างเงี้ยเด็ดกินเลยเนี่ยกินกับน้ำพริก
อย่าเนาะอย่าเอ้ยเนาะกินผักโอ้อย่านี่ชอบกินผัก ผักกับน้ำพริก
ม้วนๆอย่างนี้เลย จิ้มน้ำปูไปหน่อย
อ่า
อืม
อือหือ
อืม
ใส่หมูปิ้งเข้าไปอีกหน่อย
เวลานึ่งมันกันหวานหมดเลย
กะหล่ำช่วงนี้มันหวานอยู่แล้วค่ะ
อืม มัน ถ้าต้มรสชาติจะเปลี่ยนนะครับ เน้นนึ่งถ้าต้มน้ำผสมเยอะไปถ้านึ่งนี่ความหวานจะผักมาโดยตรงอร่อยกว่ากันเยอะ ไปแล้วเนาะ
จ้า
ก็บ้านไผ่มีน้ำปูอยู่ ลองไปตำดูครับไปน้อง ตำน้ำพริกน้ำปู ช่วงนี้ไปตลาด ผักเยอะ นี่นอคาเยอะครับตอนนี้มาละสิบบาทก็เริ่มเพิ่มเลยซื้อมานึ่งมาลวกกินกัน
เนี่ยอันเนี้ย
อยากกิน
เด็ดที่สุดเลย
บางคนมากินน้ำปูก็น้ำพริกตาแดงตรงนี้
ค่ะ พริกตาแดง
ถ้าเป็นน้ำพี่น้องอีสานเขาก็กินกับปนปลา เนาะปนปลา
น้ำพริกปลาร้าอุ้ยเขาลืมน้ำพริกปลาร้านี่นี่นี่
โอ้ลืมละอิ่มละ
นี่ น้ำพริกปลาร้านี่
เดี๋ยวกินอยู่
นก น้ำพริกยายทิพย์นี่การันตีเลยนี่อร่อยพอดีน้ำพริกพอดีเลยนี่ อร่อยอ่ะ
แซ่บหลาย ไม่รู้จะกินอะไรต่ออิ่ม
<laughs>
อิ่มแต่เรารู้สึกไม่อยากอิ่มนะครับ ไปนะครับพี่น้องมีโอกาสเราไปทำดูนะครับน้ำพริกน้ำปู กับผักนึ่งผักลวกเหมาะขนาดครับมีหมูสามชั้นมาย่างกันหน่อยว้าวสุดยอด
ค่ะ
ไปแล้วครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับครัวลุงเด่น
Family ค่ะ
ไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อิ่มข้าวเลยว่าอยากกินเล่นอยู่
เดี๋ยวเราไปซื้อแคบหมูเออเรามีแคบหมูไว้นั่นเลยแล้วเราทอดเนาะ กินตอนเย็นนี่สุดยอดเลย
ถ้ามีฟักทองไงนะ
ฟักทองนึ่งแมนแมน
กินกับฟักทองนึ่งหวานด้วยกัน อันนี้พรุ่งนี้ก็กินเย็นนี้ก็กินอยู่เนี่ย
กินกินกินตอนเย็นจะกินเดี๋ยวตอนเที่ยงนี่จะกินแล้วเนี่ยเพราะว่าตอนเช้าไม่ค่อยทำ